สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อโชคดีครั้งใหญ่มโหฬารที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ เพราะว่าชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โชคดีครั้งใหญ่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ Empress สองถ้วย Magician นะคะ หกเหรียญ อ่า อ่า King of Swords Page of Pentacles เก้าเหรียญนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดี Tower อ่า แปดไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้าย Hierophant เป็นพลังงานของความสุข ความร่มเย็นนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีธนูนะคะ อ่า เหมือนกับว่าความทุกข์ใจ ความกังวลใจ มันกำลังมาลายหายไปนะ หรือปัญหาต่างๆ กำลังคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ มีความสงบสุขนะ มีความสุขมากมายเกิดขึ้น อาจจะได้รับข่าวดี มีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจ มีกำลังใจ มีแรงฮึดสู้ในการแก้ไขปัญหาในการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มมากขึ้น รวมถึงเป็นดวงชะตาที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดู มีคนมาช่วยเหลือเรา support เราใจดีกับเรามากขึ้นนะคะนะได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีมากๆ ดังนั้นนะเราก็ต้องอารักษาความสัมพันธ์นั้นให้ดี ใครดีกับเราแล้วก็ทำความดีตอบแทนกลับไปนะความรู้จักบุญคุณคนจะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้า แล้วก็ไปไหนมาไหนยิ่งทำให้มีคนรักคนเมตตาเพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วย อาจจะเป็น ผู้ใหญ่ในครอบครัวของเรานะผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้นะที่เมตตาเอ็นดูคุณทำอะไรก็จะได้รับการส่งเสริมนะเสนองานอะไรไปมีคนเห็นด้วยนะคะมีคน เล็งเห็นนะในความสามารถแล้วก็ในความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณนะคะ แล้วก็สำหรับ ถ้าเป็นเรื่องของความรักคนมีคู่นะที่ อยู่ด้วยกันมานานแต่งงานกันแล้วที่มีแผนอยากจะมีลูกมีบุตรนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีนะเป็นไพ่แห่งการกำเนิดนะชีวิตใหม่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูกมีบุตรอย่างที่หวังเอาไว้รวมถึงถ้าเป็นความรักของคนโสดใครที่โสดมานานนะก็ถึงคราวที่จะได้เจอความรักที่ดีเจอคนที่ดีอาจจะเป็นรักแรกนะคะที่ทำให้คุณ ได้จดจำได้มีความทรงจำที่ดีกับความรักในครั้งนี้ก็ได้นะแต่ว่าจะเป็นรักเดียวหรือเปล่านะคะก็อยู่ที่ คุณสองคนด้วยนะว่าจะเรียนรู้นะกันและกันได้ดีแค่ไหนนะคะ สามารถที่จะดูแลใส่ใจกันได้ดีหรือเปล่านะก็อยู่ที่คุณสองคนแต่ก็มีโอกาสนะที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ดีมากๆนะอาจจะได้พบรักกับคนใกล้ตัวอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานหรือเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันก็ได้นะคนที่เรารู้จักคนที่เรารู้สึกคุ้นเคยก็ได้แปลสภาพนะคะนะเป็นคนรู้ใจเป็นแฟนกันในอนาคตก็ได้นะดวงความรักก็ค่อนข้างจะเบ่งบานดีมากๆสำหรับ ชาวราศีธนูนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะตัวคุณจะมีสติปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดนะคะนะมีความคิดที่ดีมากๆดังนั้นนะหากมีไอเดียมีความคิดอะไรที่ดีขอให้นำเสนอนะคะหรือไม่ก็ลงมือทำนะก็จะยิ่งทำให้คุณได้พบความสำเร็จแบบเกินความคาดหมายนะหรืออช่วงนี้คุณอาจจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะการเริ่มต้นใหม่มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะนะไพ่ เอ็มเพชร ก็ยังหมายถึงเหมือนคุณมีชีวิตใหม่นะได้เจอแสงสว่างเจอหนทางใหม่ๆที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้น รวมถึงคุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูดการสื่อสารนะคะนะหรือเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์ก็ได้ที่จะโดดเด่นนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็เงินทองมากมายมีวาจาเรียกทรัพย์ด้วยนะคะใครที่ ทำธุรกิจค้าขายนะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นคนเป็นคนกลางเป็นนายหน้านะคะที่ไปเจรจาเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของการเงินนะก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆเราพูดอะไรไปก็จะมีคนเชื่อถือนะยอมรับในตัวคุณมากขึ้นช่วงนี้จะมีแบบมีภาพลักษณ์ที่ดูดีดูน่าเชื่อถือมีคนยอมรับในความสามารถในศักยภาพของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าการจะพูดสิ่งใดนั้นขอให้พูดในสิ่งที่ดีนะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวแต่ถ้าเราเผลอพูดในสิ่งที่มันไม่ดีไปมันก็อาจจะสร้างปัญหาตามมาได้นะคะอะอย่างเช่นพูดไม่จริงพูดโกหกหรือพูดว่าร้ายคนอื่นมันก็อาจจะมีผลเสียกับตัวเราได้ก็ระมัดระวังด้วย ก็พยายามคิดนะก่อนพูดเสมอไต่ตรองให้ดีก่อนก็จะทำให้คำพูดของคุณ มีแต่คนเชื่อถือแล้วก็นำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็เงินทองด้วยนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการเงินนะก็ดูโดดเด่นดีมากๆเป็นช่วงที่จะมีนะโอกาสในการหาเงินเพิ่มขึ้นนะคะเนี่ย Page of Pentacles โอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ที่จะมีเข้ามาหรืออาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆในการสร้างเงินให้กับคุณก็ได้ก็ขอให้น้อมรับด้วยความยินดีนะคะก็จะทำให้คุณมีเงินนะมีทองเพิ่มขึ้นสามารถจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงระยะเวลานี้ความขยันหมั่นเพียรความมีวินัยในการใช้จ่ายเงินจะทำให้คุณมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นนะสภาพคล่องทางการเงินก็จะดีขึ้นเรื่อยๆใครที่อาจจะมีปัญหา เรื่องของหนี้สินนะคะก็สามารถที่จะเจรจานะต่อรองหรือมีการประนีประนอมหนี้ให้มันเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะผ่อนคลายขึ้นนะก็อย่างที่บอกไปว่าชาวราศีธนูจะมีความสบายอกสบายใจมากขึ้นเหมือนปัญหาต่างๆมันได้ผ่อนคลายนะพอที่จะทำให้เราหายใจหายคอเหมือนมีความรู้สึกโล่งใจนะกับปัญหาต่างๆ ก็ได้นะคะนะก็เป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีธนูหรือบางท่านนะคะอาจจะมีการใช้เงินเพื่อซ่อมแซม หรือเป็นการปรับปรุงบางอย่างให้ดีขึ้นออย่างเช่นใครมีแผนอยากจะซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะนะได้ทำอย่างที่หวังเอาไว้นะเหมือนได้บ้านใหม่นะได้บ้านที่ใหญ่ขึ้นดูดีขึ้นเป็นบ้านที่อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยนะคะเหมือนได้เป็นการปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยภายในบ้านของเราให้มีความน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นหรือไม่ก็อาจจะมีการซ่อมแซม พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเอารถนะคะเข้าอู่เพื่อตรวจสภาพก็ได้ มันเหมือนเป็นการได้ไปฟื้นฟูทำให้สิ่งนั้นนะดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นการใช้เงินในสิ่งที่มันจะก่อเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะดวงชะตาของคุณกำลังจะเป็นไปในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้น มีความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จในสิ่งที่ทำแต่ว่าอาจจะต้องมีความขยัน มีความเพียรพยายามนะเราทำสิ่งใดขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงไม่เหยาะแหยะนะคะ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ แล้วก็ไพ่ยังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ขอจงเชื่อมั่นในความสามารถ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณ อย่าไปใส่ใจกับคำพูดด้านลบนะคะ คำพูดที่มันทำให้เราแบบบั่นทอน สูญเสียความมั่นใจนะ เราก็อย่าไปเอาเก็บมาคิดให้มันปวดหัวนะคะ อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่ไม่จำเป็นกับชีวิต เราควรเชื่อมั่นนะในความสามารถของเราโฟกัสกับสิ่งที่ทำ ทำให้เต็มที่ และเชื่อเลยว่าคุณจะสามารถทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะนะจงเชื่อมั่นในตัวเอง ใครไม่เชื่อมั่นนี่ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้คุณนะเชื่อมั่นในตัวของคุณเองก็จะทำให้เราเหมือนมีพลังใจมีแรงฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นดวงชะตานะที่จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เหมือนกับว่าคำขอพรของคุณกำลังจะสำลิดผลนะขอพรเรื่องของความสำเร็จของความก้าวหน้าเติบโตนะมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูราบรื่นขึ้นนะเจอทางสะดวกขึ้นอะไรที่มันติดขัดก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเรา เราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนนะ ก็ต้องทำให้เต็มที่สุดความสามารถ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะเล็งเห็นในความตั้งใจของเรา พร้อมที่จะอวยพรอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จนะ เกิดความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะ ไปทำสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณ หรืออาจจะไปเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะนะ ได้ไปแบ่งปันพลังงานดีๆ ส่งต่อให้กับคนอื่น เมื่อเราสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะ มีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้ว การแบ่งปันส่งต่อให้กับคนที่เขาเดือดร้อน ให้กับคนที่ยากไร้ เหมือนเป็นการได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ การให้ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เงินเสมอไป เราอาจจะส่งต่อด้วยกำลังใจ นะด้วยการให้โอกาสหรือในเรื่องของการให้ความรู้ก็ได้ให้เขาสามารถ นำความรู้นั้นนะนำโอกาสนั้นไปเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดูครอบครัวไปหาเงินนะคะเพื่อ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็ได้นะผลบุญอานิสงส์ ผลบุญต่างๆที่คุณได้กระทำมาก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้ชะตาชีวิตของคุณเจอสิ่งเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะหรือเมื่อชีวิตมันติดขัดมีอุปสรรคปัญหาก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ รวมถึงเป็นราศีที่อาจจะได้เจอนะจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญในชีวิตก็ได้อาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ มี ทางให้คุณต้องเลือกนะคะนะจะไปซ้ายไปขวาดีนะอาจจะมีช้อยให้คุณต้องเลือกการที่คุณจะตัดสินใจเลือกสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวต่างๆนะคะก็ขอให้ตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะอย่าใช้อารมณ์แล้วก็ขอให้ยึดหลักของความถูกต้องก็จะทำให้คุณตัดสินใจได้ดีแล้วก็จะเป็นผลดีกับตัวคุณนะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนด้วยนะคะก็ขอให้กระทำแต่ความดีนะคิดดีทำดีเข้าไว้แล้วชีวิตของคุณก็จะได้ดีตลอดไปนะคะขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ